สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jeasus <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของช่องเลยค่ะ จีนะคะจะมาเล่าประสบการณ์การเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ เอ่อเข้าแอดมิด ใน วอร์ดจิตเวชนะคะ <laughs> โอเค ก็คือจีเนี่ย จริงๆเป็นซึมเศร้ามา ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีหนึ่งเทอมสอง ถ้านับตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้าปี ห้าหกปี เออ ช่างมัน เรื่องแรกที่เป็นนะก็คือเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ได้ รู้สึกว่าเรา มันเครียด มันทำงานไม่ได้ มันไม่มีแรงกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเราไปอ่าน ข้อมูลอะไรในในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยว่าแบบเกี่ยวกับโรคนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะแบบไปหาจิตแพทย์ ตอนนั้นแบบไปคนเดียวเลยอะ เออ แบบไม่ไหวแล้วไปคนเดียวก็คือไปที่โรงพยาบาล ขอไม่เอ่ยชื่อละกัน <laughs> เออ แล้วแบบไปตอนเที่ยงอะตอนเกือบเที่ยงอะแล้วก็แบบโชคดีที่แบบเราได้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นครั้งแรกที่แบบได้ไป หลังจากนั้นมาเราก็เป็นเหมือนแบบเป็นมาเรื่อยๆ แต่ว่าจะแบบไม่ค่อยหนักอะไรเงี้ย แล้วก็มาเป็นอีกทีช่วงมันปีสองปีสามอันนั้นก็คือเราก็เปลี่ยนโรงพยาบาลแล้ว เปลี่ยนโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาล เอกชน เออโรงพยาบาลเอกชน แถวแถว แถวแถว <laughs> พูดถ้าพูดนี่ก็รู้หมดดีว่าแถวไหน <laughs> เออแต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วเราก็รักษากับคุณหมอท่านหนึ่งที่แบบ แบบใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้กับปีที่แล้ว ก็ปีที่แล้วก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มมีโควิดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ เพิ่งเริ่มทำงาน เริ่มเริ่มเหมือนแบบว่าไปสมัครงานทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราสุดท้ายเราก็ทำได้ประมาณสองเดือน เพราะว่ามันมีโควิดเข้ามาเลยมีปัญหาที่บ้านด้วยก็เลย ลาออก แล้วพอลาออกเสร็จเราก็รู้สึกว่าเออเราเครียดเรากดดันตัวเองอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมแบบ เราไม่มีงานทำ ทำไมเราดูเราดูไร้ค่า เราดูเหมือนแบบว่า เหมือนแบบเพื่อนเขาไปไกลแล้วอะเข้าใจไหม เพื่อนเขาไปไกลนู่นแล้วอะ แต่เราอยู่นี่อะเราอยู่แค่ตรงนี้อะเรายังแบบไม่มีอะไรเลยอะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรา เราไร้คุณค่าเราไร้ประสิทธิภาพเราไม่เก่งพออะไรเงี้ย ปีที่แล้วก็เป็นปีที่แบบ หนักเหมือนกันป่วยก็คือกลับมาเป็นซึมเศร้าที่แบบเริ่มหนักขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราจนแบบ เราเริ่ม ทำร้ายตัวเองแต่ว่าไม่ทำร้ายตัวเองหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กลับไปหาคุณหมอก็กินยาตามปกติอะไรอย่างเงี้ยก็รักษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าตอนช่วงแรกๆเราก็แบบร้องไห้ทุกวันเลย ร้องไห้แบบเออเราแบบ ไร้คุณค่าเราไม่เก่งเราไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าเราก็ดีที่ว่าเราได้กำลังใจจากคนที่บ้านจากเพื่อน จากใครหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเออเริ่มดีขึ้นแล้วก็ ช่วงปีที่เราโควิดมันยังไม่หนักมากมันก็เลยออกไปข้างนอกได้ไงแล้วก็แบบเออคนที่บ้านเขาก็พาเราออกไปเที่ยวบ้างเพื่อนก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถแบบว่าที่จะแบบไปผ่อนคลายไป นู่นไปนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออรู้สึกว่าเออตัวเองดีขึ้นแต่ มันจะมีสิ่งที่เราทำผิดมหันต์มากสิ่งที่เราทำผิดมหันต์มากคือแบบแย่มากแย่มากคือแบบ ไม่ควรทำเลยนั่นก็คือการหยุดยาเองโรคซึมเศร้าเนี่ยมันคือเป็นโรคที่เหมือนเกี่ยวกับสารผิดปกติ สารในสมองผิดปกติ ซึ่งจะต้องรักษาด้วยการทานยาและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามหยุดยาเองแล้วจีอะหยุดยาเองเว้ยเออแบบแย่มากเป็นสิ่งที่แย่มากห้ามทำเลยนะคะห้ามทำ แล้วแบบ จีก็เลยหยุดยาเอง เพราะว่าคิดว่าแบบตัวเองอะดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มไป สมัครงาน เมื่อต้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ เออแล้วก็คิดว่าเออเนี่ยตัวเองหายดีแล้วตัวเองแบบสบาย แบบเฮ้ยอีjeasus คนนี้แม่งจบสบายว่ะอะไรอย่างงี้เออ จนเริ่มทำงานเท่านั้นแหละ แล้วโรคซึมเศร้ามันก็เริ่มกลับมาแล้วก็เหมือนแบบตอนแรกมันเป็นแบบวิตกกังวลก่อน เราเริ่มเหมือนแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ใจสั่นอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปหาคุณหมอ หมอก็บอกว่าเราไปวิตกกังวลนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มเหมือนแบบมีอาการเครียดขึ้นเครียดขึ้นเครียดขึ้น แล้วก็สรุปก็คือโรคซึมเศร้ามันกลับมา แล้วก็บอกที่บ้านว่าเฮ้ย แม่อีอะไรอย่างเงี้ยแบบซึมเศร้ามัน เหมือนอาการมันจะกลับมาก็เลยกลับไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเออเนี่ยแบบ เราแบบ หยุดยาเอง จริงๆแล้วมันห้ามหยุดอะไรเงี้ยเออ แล้วเราก็เหมือนหนักหนักจนขั้นเหมือนแบบ ทำงานไม่ได้ ร้องไห้ทุกวันร้องไห้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบอยู่ดีมันเศร้ามันดิ่งมันดาว ร้องไห้แบบร้องไห้มาแบบ อืมอะไรเงี้ย โชคดีที่ว่าที่ทำงานเขาเขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยเขาเข้าใจสิ่งที่เราเป็นเขาเข้าใจสิ่งที่เราป่วย เขาเข้าใจว่าแบบว่าจีนป่วยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็ถามนะว่าแบบเราป่วยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบดูแลถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเหมือนแบบพอเราเขารู้แล้วเขาก็แบบ รังเกียจเราอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเขารู้แล้วเขาก็แบบเออเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น ประจวบกับว่าจีนกลับมาเป็นซึมเศร้าแล้วจีนก็อกหักด้วยก็คือโดนเท <laughs> โดนเทนั่นเองค่ะโดนเท เออมันก็เลยแบบคูณสองอ่ะแล้วแบบจีนก็เริ่มทำร้ายตัวเองแบบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบว่าสุดท้ายก็คือหมอบอกว่าไม่ได้แล้ว ต้องส่งเข้าวอร์ดไปแอดมิทวอร์ดจิตเวชที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวสะพานควาย เออประมาณจริงๆตอนแรกจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ก็สรุปก็คือประมาณห้าวันห้าวันเป็นการแอดมิทวอร์ดจิตเวชครั้งแรกในชีวิต ถ้าถ้าถามว่าวอร์ดจิตเวชเป็นยังไงน่ากลัวไหมอะไรเงี้ยเหมือนในหนังไหมจะบอกว่าที่ที่จีนไปมาคือมันมันไม่น่ากลัวเลยเว้ยมันแบบมันคล้ายๆโรงแรม <laughs> จะบอกคล้ายโรงแรม เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 จะวาดรูปให้ดูก็เนี่ยเห็นไหมเห็นภาพไหม ชึบ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบเป็นรูปคร่าวๆของวอร์ดจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนแบบเป็นห้องสีขาวๆห้องกว้างห้องลายไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทีวีมีโต๊ะ ทานอาหาร อย่างเงี้ยที่ที่ของพยาบาลแล้วก็จะมีแบบเดินเข้าไปหน่อยก็จะเป็นห้องนอนห้องพักของ ของคนไข้เดินเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นห้องทำกิจกรรมอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ละวันที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบว่ากิจกรรมบำบัดทุกวันทุกวันทุกวัน ก็อย่างเช่นเหมือนว่าจะมีศิลปะบำบัดดนตรีบำบัดกิจกรรมบำบัดอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารให้ครบสามมื้อซึ่งแบบอาหารนี่จีนว่าก็อร่อยนะแล้วก็มีพยาบาลคอยดูแลอะไรเงี้ยดูแลตลอดเวลา แล้วก็ คุณคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติอะไรเงี้ยสามารถเยี่ยมได้หลังห้าโมงถึงสองทุ่มเอ้ยหกโมงน่าจะหกโมงหกโมงถึงสองทุ่ม ใช่ แล้วจีนก็ตอนนั้นจีนเป็น คนไข้คนเดียวในวอร์ดก็เหงามาก <laughs> ถามว่าเหงาไหมเหงามากเออแต่ว่าพี่พยาบาลเขาก็ชวนคุยชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็ชวนเต้นแอโรบิก เออแล้วก็ได้แบบเอ็กซ์ไซส์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออได้เอ็กซ์ไซส์ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็เออที่สำคัญก็คือห้ามเล่นมือถือเลยนะก็คือตัดขาดจากโซเชียลจริงๆใช้มือถือได้เฉพาะเวลาแบบเราจะติดต่อคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หลักๆก็คือหมอไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นมือถือเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่เรา ไม่เคยได้รับอะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็อยู่ในนั้นเราก็ยังเครียดอยู่ดีอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอารมณ์แบบอารมณ์เศร้าอารมณ์ดิ่งอะไรเงี้ย จนมีวันหนึ่งเราก็ มัน เปิดทำร้ายตัวเองในห้องน้ำอะไรเงี้ยแต่จะไม่พูดละกันว่าทำอะไรอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบว่า แบบโชคดีที่แบบรอดมาได้อะไรเงี้ยจนแบบว่าเวลาหลังจากนั้นก็คือพยาบาลเวลาแบบเราอาบน้ำพยาบาลก็จะบอกว่าห้ามปิดประตูนะแล้วเขาก็จะมายืนเฝ้าเราเราก็จะแบบเอออายนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเออรู้สึกว่าแบบเออกูไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออแต่ก็เข้าใจเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของคนไข้ที่พยาบาลเขาจะต้องดูแลอะไรเงี้ยอืม แล้วแบบเวลาพ่อแม่มาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมคนที่บ้านมาเยี่ยมอะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม ที่จะแบบ กั้นน้ำตา เหมือนแบบว่าเราพยายามที่จะกั้นน้ำตาแบบไม่ไม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเพื่อนมาเสร็จทีนี้โอ้โห น้ำตาไหลพรากน้ำตาไหลพรากแบบ มันแบบมันเก็บไม่ไหวจริงๆคือแบบมันปล่อยออกมาทุกอย่างเลยอะ ซึ่งวันสุดท้ายอย่างเงี้ยหมอเขาก็ให้เขียนแผนประมาณว่าแบบแผนว่าแบบออกไปแล้วจะทำยังไง เกี่ยวกับงานหรือว่าแผนเวลาแบบถ้าสมมติคิดอยากฆ่าตัวตายแล้วจะทำยังไง คิดจะทำร้ายตัวเองเนี่ยจะทำยังไงเขาก็ให้เราอะเขียนแผน ออกมาเว้ย แบบใส่ในกระดาษอะไรเงี้ยแล้วหมอเขาก็จะอ่านว่าแบบผ่านไหม <laughs> เออแล้วก็เขียนแผนไปว่าเออเนี่ยถ้าแบบว่าคิดอยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็โทรหาคนที่บ้านโทรหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ออก ช่วงแรกๆเราก็ยังแบบเป็นหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังก็ยังหนักแต่ว่าก็ก็ดีขึ้นมากกว่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนเราก็พยายามหากิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เราแบบอ่าพูดถึงที่ทำงานก็คือเราก็หยุดทำงานไปอย่างงี้ใช่ไหมที่ทำงานเขาดีตรงที่แบบเขาให้เราอะ พักงานได้เออพักงานแบบพักยาวแค่ไหนก็ได้จนกว่าเราจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่แต่สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะแบบลาออก ก็คือเนี่ยลาออกเดือนนี้ <laughs> ลาออกเดือนนี้เลย เออแล้วก็กลายเป็นคนว่างงานไปเลย เออ แล้วก็กลายเป็นคนว่างงานไปเลยเว้ยแล้ว แต่เราก็ตัดสินใจดีแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังแบบทำงานได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากพักก่อนอะไรเงี้ย ซึมเศร้า เวลารู้สึกเราดาวเราดิ่งอะจีนทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยจีนก็จะมีเหมือนแบบว่ามีช่วงนี้ก็จะมี คอลคุยกับเพื่อนวิดีโอคอลถ้าช่วงนี้มันเป็นโควิดออกไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะยิ่งเพิ่มความเครียดขึ้นมาเราก็จะต้องหาวิธีที่จะแบบ เหมือนยับยั้งความเครียดของเราอะไรเงี้ยก็คือจะมีวิดีโอคอลหาเพื่อน มีถ่ายคลิปเล่นลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยเออพยายามเสพโซเชียลให้น้อยลง มีวาดรูป มีดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เนี่ย เพิ่งเพิ่งมาทำคลิปลง YouTube ครั้งแรก <laughs> ก็แอบเขินเหมือนกันหน้าสดด้วยไม่ได้แต่งหน้า <laughs> เออ แล้วก็เหมือนแบบว่า เหมือนออกไปอยู่กับคนที่บ้าน เวลาเหงาเหงาเศร้าๆอะไรเงี้ย ก็แบบออกไปอยู่กับคนที่บ้าน ออกไปนั่งคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าช่วยเก็บผ้าช่วยพับผ้าก็ได้ ช่วยทำอาหารก็ได้ เวลาสมมุติถ้าแบบเราเศร้าจริงๆอะไรเงี้ย ก็ร้องไห้ก็ร้องออกมาเลย คือแบบไม่ต้องไปกั้นอะคือไม่ต้องรู้สึกว่าถ้าคนร้องไห้เนี่ยมันมันเป็นคนอ่อนแอ มันไม่ใช่เลยเว้ย เราเป็นมนุษย์อะเราอะร้องไห้ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากร้องไห้เราก็ร้องออกมาเลยร้องออกมาร้องออกมาร้องแล้วแบบมันจะแบบรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเวลาเราร้องไห้มันจะมีสารชนิดหนึ่ง <laughs> ซึ่งจีนจำไม่ได้ว่าคือสารอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะ มันจะแบบออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เออ ซึ่งถ้าเวลาคุณร้องไห้อะไรเงี้ย ให้นึกถึงจีนไว้ก็คือแบบว่ายังมีจีนคอยแบบ อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนยังคอยแบบคอยปลอบอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย คือร้องได้ร้องออกมาเลยแบบจะกรี๊ดจะร้องก็คือร้องมาเลยอย่าไปเก็บไม่นั้นมันจะยิ่งแบบ ยิ่งเครียดยิ่งเศร้ายิ่งอะไรเงี้ยเออหรือว่าโทรหาเพื่อนแล้วก็ร้องไห้กับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ย เออมันจะทำให้แบบดีขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ ทั้งหมดก็เป็นประสบการณ์ <laughs> สั้นๆเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่จีนเป็นนะคะ ก็คืออยาก จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นซึมเศร้าเหมือนกับจีนนะให้ หายไวๆ ให้แบบ อืม จะพูดว่าไงดีอะ หายไวๆนะคะ แล้วก็กลับมายิ้มสดใสได้ ไวๆร่าเริงไวๆนะคะ จีนก็จะขอเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ จีนเองก็จะสู้ๆเหมือนกัน <laughs> จริงๆเห็นยิ้มอย่างนี้จริงๆข้างในเศร้านะ <laughs> เออ จีนก็จะพยายามสู้เหมือนกันรวมทั้งเรื่องโควิดด้วย ก็จะพยายามไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย